สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่อง อีฟchanncl นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่อง หมอจริง versus หมอตกงานกัน จะเป็นไงนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่มันเพิ่งกลับมาจากบ้านนอก มันก็มาเปิดร้าน เออมันก็ไปสมัครงานเป็นหมอแล้วก็ตกงานแล้วก็มาสมัครทำร้านตัวเองบอกว่า ถ้าหากเรา ถ้าหากมันรักษาฉันไม่ได้ มันก็จะให้ฉันตั้ง หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าหากสมมติว่ามันรักษาฉันได้ มันก็จะได้ห้าร้อยบาท เฮ้ย หมอจริงที่จบปริญญาตรีอย่างฉัน จะพลาดได้ไง ฉันก็ต้องเข้าไปสักหน่อยหนึ่ง เอิมอ้าว คุณหมอครับ ผมยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่หมอมาหาหมอเอง เอิมคุณหมอครับ พอดีว่าลิ้นของผมเนี่ย มันรับรสชาติอะไรไม่ได้นะครับ จะกินอะไรมันก็แบบจืดๆเค็มๆจืดๆไปหมดเลยครับ คุณหมอพอจะรักษาผมได้ไหมครับ ได้เลยครับ คุณหมอครับ ช่วยไปเอายาขวดที่สามสิบห้ามาให้คุณหมอคนนี้หน่อยครับ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีฉัน ไปเอาขวดยามาให้นะ ขวดยาที่สามสิบสองนี่เอามาละ นี่นะคะ คุณหมอ เอิมขอบคุณครับ อึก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  คุณหมอครับ ทำไมรสชาตินี้มันแปลกๆ ผมว่ามันไม่ใช่เอิ่มน้ำแล้วครับ มันเป็นคือน้ำมันเครื่องไม่ใช่หรอครับ อืมยินดีด้วยครับ คุณผ่านแล้วครับ ช่วยเก็บผมจะเก็บเงินนะครับ ลิ้นของคุณกลับมาเป็นปกติแล้วครับ ผมจะต้องขอเก็บเงินของคุณด้วยนะครับ ห้าร้อยบาท ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับหมอ ได้สิครับ อ้าว ก็ผมรักษาคุณได้แล้วคุณก็ต้องจ่าย โหย เสียเงินตั้งห้าร้อยบาท ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่ ฉันจะมาเอาคืนแกแน่ อ้าว คุณหมอ คุณมาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย แล้ววันนี้เป็นอะไรมายังไงครับเนี่ย คือ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ สมองของผมเนี่ย มันลืมหลงลืมลืมอะไรก็ไปหมดเลยครับ ผมเนี่ยก็แทบจำงานอะไรไม่รู้ได้เลยครับ คุณหมอพอจะรักษาผมได้ไหมครับ อืม ได้เลยครับ เดี๋ยวงานให้ คุณพยาบาลไป เอ่ม เอายามาให้นะครับ อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีฉันไปเอายามาให้นะคะ ยาขวดที่สามสิบห้า เอ้ย คุณหมอครับ หยุดก่อนแล้วครับ อ้าว อะไรล่ะคะ ขวดที่สามสิบห้ามันคือน้ำมันเครื่องไม่ใช่หรอครับ ยินดีด้วยครับ ผมต้องขอเก็บเงินคุณห้าร้อยบาท เพราะคุณจำความจำของคุณกลับมาปกเป็นปกติแล้วครับ ฮะ คุณหมอครับ แต่แต่ว่า อืม ก็ไม่มีแต่นะครับ คุณช่วยจ่ายเงินมาให้ด้วย น้อย ไอ้นี่มันพิเรนมันเจ้าเล่ห์ โอ้โห อุตส่าห์ฉันจบตั้งปริญญาตรีมา ปริญญาตรี ปริญญาโทมา แต่ฉันต้องกลับมาแพ้ไอ้บ้านนอกอย่างเงี้ยนะ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาใหม่แน่นอน เฮ้ย กลับมาดีกว่า อืม วันนี้ฉันจะต้องโกหกมันว่าฉันเนี่ยเป็นตาบอดแน่นอน เอิ่ม คุณหมอคุณมาอีกแล้วนะครับ นี่คุณมาสามวันติดแล้วนะครับ เอิมคือผม ผม เอิมอะไรก็ไม่รู้ครับ เข้าตาผม ผมปวดมากๆเลยครับ แถมผมก็มองไม่เห็น หรือว่าคุณจะตาบอดครับ ก็น่าจะใช่แล้วครับ คุณหมอรักษาผมได้ไหมครับ เอิมทางเรารักษาไม่ได้หรอกครับ งั้นคุณหมอรู้หน้าที่นะครับ ได้ค่ะ งั้นฉันจะไปเอาตังค์มาให้นะคะ อมเอามาเลยครับ เอามาเลย ผมจะเอาไปกินเหล้า เอ้ย ผมจะเอาไปรักษาตาผมครับ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีฉันขอเอาเงินให้คุณแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยครับ ผมรออยู่ครับ เฮ้ยฉันต้องเอาเงินเอาตัวนี้ดีกว่า อึบอึบขอเลื่อนดูเงินฉันแป๊บหนึ่ง อึบนี่ได้ละเอ้ยนี่ละ นี่ค่ะคุณหมอ เอิมเอามาเลยครับ ผมรอคุณอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ค่ะโหขอบคุณนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งยิ่งเลยครับ ที่คุณเอาเงินให้ผม เฮ้ย คุณหมอครับ เอาอะไรเหรอคะ นี่มันไม่ใช่แบงค์หนึ่งเอ้ยหนึ่งพันบาทนี่นะ นี่มันแบงค์ห้าสิบนี่นะ ยินดีด้วยครับ คุณผ่านแล้วครับ คุณตาของคุณกลับมาเป็นปกติแล้วครับ ผมทางเราต้องขอเก็บเงินคุณด้วยนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็เงินที่คุณเนี่ย เอิมหมอเอาให้คุณเมื่อกี้นั่นน่ะ คุณก็ต้องเอามานะครับ คืนหมอด้วยครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอครับหมอ ได้จ้ะ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง อีฟ Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ